ชนทุกวันนี้
ก็ กับเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยครับผมเองก็คือดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์นี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีช่วงเวลาที่กำลังโตขึ้นแล้วก็ทำกิจกรรมหลายๆอย่างอย่างเงี้ยครับคิดว่าหลายๆคนก็คงเหมือนกันผมว่าผมก็เป็นตัวแทนแล้วกันที่จะมานำแฟชั่น เข้ามาแล้วก็ เราสามารถทำทุกๆอย่างไปควบคู่กับสิ่งนี้ได้เราสามารถแต่งตัวดีในขณะที่เราอาจจะเล่นกีฬาทำกิจกรรมเล่นดนตรีก็ตามทำอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าเราก็มีแบบเรื่องของการ mix and match อะไรเงี้ยก็ยินดีมากๆเป็นแบรนด์ที่เหมาะผมมากแล้วผมก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่เป็น Neo ครับผม
ไลฟ์สไตล์ของเก้าเป็นยังไงครับส่วนตัวของเรา
ครับ ก็ผมเองก็เล่นกีฬาครับแล้วก็ทำก็ไป ตอนนี้ก็ยังเรียนมหาลัยผมก็เรียนเป็นหลักแล้วก็มีงานมีอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาไปเดินเที่ยวกับเพื่อนก็ปกติอย่างแบบสมมุติเราไปจีบสาวเสร็จปุ๊บแต่งชุดเดิมเปลี่ยนนิดหน่อยมาเตะบอลได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
โอเคอ่ะก้าวคะหลังจากมีข่าววันนั้นเราได้คุยกับน้องบ้างหรือยังคะ
ครับ ก็หลังจากวันนั้นที่สัมภาษณ์ใช่ไหมครับยังไม่ได้คุยครับยังไม่ได้คุยเลยใช่ยังไม่ได้คุยไม่ติดต่อใช่ก็เราก็ไม่ทราบยังไงเราก็ไม่รู้ว่าสภาพจิตใจว่าไงเราไม่อยากไปทักเรื่องนั้นเลย
ยังไม่ได้คุยเลยยังไม่ได้ พอจะรู้ความเป็นไปของน้องบ้างไหมคะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก็ ตอนนี้ก็เรื่องทุกอย่างก็ค่อยๆคลี่คลายนะครับเท่าที่ผมก็ติดตามข่าวอยู่บ้างแล้วก็คอยให้กำลังใจอยู่ห่างๆนะครับแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะอย่างเดียวครับ
ทำไมเราถึงไม่แสดงตัวแบบว่าทักทายไปหน่อยว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือเราคุยเราก็คุย
ไลน์กันไหมครับเก้า
ก็ไม่ได้คุยเป็นพิเศษอะครับใช่เรากล่าวว่าแบบเราไม่อยากเป็น
เดี๋ยวไป
เราไม่อยากไปแบบว่าทักเรื่องนั้นแล้วเราแค่อยากผมว่าส่งผ่าน พี่ๆสื่อมวลชนนะทุกคนนะ พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับน้องเขาอยู่แล้วถ้าน้องเขาต้องการที่จะเริ่มใหม่ต้องการที่จะทำสิ่งที่มันดีๆต่อไปอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าน้องเขามีลึกๆเขาเป็นคนดีแน่นอนผมยังเชื่อมั่นว่าผมทำงานกับคนที่มีความสามารถและคนที่เป็นคนดีมาตลอดก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เขาก้าวผ่านเรื่องแบบนี้ไปให้ได้ขอให้ทุกคนให้โอกาสเขาก็พอแล้วก็คือน้องเขาก็ไม่คงได้รับบทเรียนแล้วครับอย่าไปตอกย้ำอะไรพอแล้วครับ
จากที่ก้าวได้ดูข่าวมาแบบเราสะเทือนใจไหมครับสำหรับข่าวที่ออก
ครับ คือผมก็ตกใจในช่วงแรกนะครับแต่ว่าเอาจริงๆก็ คนเราก็มีโอกาสพลาดกันได้อะไรอย่างเงี้ยถามว่าผมก็เคยทำเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าน้องเขาก็อาจจะ โดนในเรื่องที่แบบว่ามันทุกคนคือแหละมันเป็นข่าวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าสงสารเหมือนกันแล้วก็ มองในมุมก็เป็นเรื่องน่าเห็นใจนะผมว่าเขาเองก็ยังอายุยังน้อยอะไรเงี้ยเรื่องของการสร้างความผิดพลาดมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับขอให้โอกาสเขาก็พอครับ
ก้าวได้ยินมาว่าน้องคนข้างๆที่มีรูปในนั้นด้วยเขาปลื้มเราแล้วเราได้รู้จักกับน้องคนนั้นเป็นการส่วนตัว
ครับ ครับ คือผม ไม่ทราบมาก่อนว่าแบบเขาไงแต่คือผมเคยเห็นนะครับ
เคยออก
ก็แค่รู้ว่าเป็นเพื่อนเพื่อนปันเท่านั้นเองแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนิทอะไรกับเขาอะครับใช่ผมก็ไม่ทราบ
ไม่ได้รู้จัก เป็นการส่วน
ไม่สนิทเลยครับใช่
นี้เขาจะมองว่าแบบ
คือแต่เคยเห็นเรารู้แค่ว่าเขาเป็นเพื่อนกันครับใช่
กลัวไหมเขาก็จะมองว่าเราอยู่ในแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่ครับไม่ได้อยู่ในแก๊งเดียวกันอะไรเงี้ย
เหมือนตอนที่เราถ่ายแล้วเขาถ่ายหนังกับน้องเขาอย่างเงี้ยเราเคยเจอเพื่อนน้องเขาไหม
ครับ ครับ ตอนถ่ายหนังก็ไม่เจอนะครับเขาก็ไม่ได้พามากองไม่เห็นครับไม่เห็นคือเคยเจอแบบว่าเหมือนเขามางานหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกันครับแต่คือเคยคุ้นๆนะครับใช่
แต่ไม่ใช่เพื่อนอยู่ในกลุ่มแก๊งเดียวกันเลย
ไม่นะครับไม่นะครับคือผมไม่ได้คือไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคน
ถ้าถามความ
<laughs> ผมรู้ว่าจะถามอะไร
ถามว่า
ครับ
เขาคนนี้คือเป็นคนที่ขายข้าว
อ๋อคือผมว่าจริงๆตอนนี้เรากำลังหาคนผิดอยู่ครับซึ่งไม่ทราบว่าจะทำไปเพื่ออะไรมันทำเพื่อตอกย้ำกันเปล่าๆผมว่าตอนนี้เราหาช่องทางที่จะทำให้วัยรุ่นทุกคนทำในสิ่งที่ดีรวมทั้งตัวปันปันรวมทั้งคนที่เสียหายทุกคนนะ คือเขาต้องการที่จะกลับมาดีอยู่แล้วเขาต้องการที่จะแบบแก้ตัวทุกไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะครับผมว่าน้องเขาก็ได้รับบทเรียนไปแล้วเท่านั้นเองตอนนี้ไม่ต้องไปมองว่าเรื่องในอดีตที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไง สงสารแบบว่าทุกๆคนแบบว่าเราเองก็อยาก ฟังข่าวดีๆแบบอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าน้องเขามีผลงานที่ดีรออยู่ทุกอย่างนะครับอย่า ไปตอกย้ำอะไรเขาเลยพอแล้วครับ
แล้วพอมีเรื่องนี้ออกมาทำให้คุณแม่เราเคร่งกับเรามากขึ้นไหมคะแบบ
ครับ อ๋อไม่ครับไม่คือผมว่าผมก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะครับเราก็อาจจะต้องระวังตัวอาจจะต้องผมก็เข้าใจว่ามันอาจจะต้องมีเรื่องของการเพ่งเล็งอะไรเงี้ยแต่ว่าในเมื่อเรามั่นใจว่าเราทำตัวดีอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ยืนยันว่าแฟนๆหายห่วงกับเราแน่ๆ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับไม่ครับครับ
แม่มีแบบ มีอะไรคุยเล็กๆน้อยๆบ้างไหมครับกับ
ครับ ก็
การ
ไม่นะครับแม่ผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับใช่ก็ปกติเราก็ติดตามข่าวแล้วเป็นกำลังใจเท่านั้นเองครับ ครับ
เด็กตอนนี้ที่อยากลองมากไม่ใช่โทษแต่อยากลองฝากบอกอะไร
คือผมว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวหลักๆนะครับผมอยากจะฝากให้ถึงผู้ใหญ่มากกว่าคือ บางทีเราไม่ต้องไปมองว่าต้องพูดว่าแบบอย่าเสพยาเสพติดนะมันบางทีการที่เราห้ามในส่วนนั้นนะมันเหมือนเป็นการยิ่งยุอะไรเงี้ยผมว่าเราเปลี่ยนจากการนั้นนะเป็นการให้ความอบอุ่นเขาดีกว่าคนเราถ้าเรามีความอบอุ่นชีวิตเรารู้สึกแบบโอเคแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่อยากลองเองอะก็ขอให้ ความอบอุ่นกับเขาแล้วก็ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นกีฬาทุกอย่างมันมีทางออกได้อะไรเงี้ยก็ ให้ครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วกันก็ฝากถึงวัยรุ่นทุกคนด้วย ว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบเนี้ยก็อย่า คิดดีๆก่อนนะครับก็พอแล้วครับ
ก็อย่างบางคนไม่ใช่เฉพาะแค่ยาเสพติดอย่างสูบบุหรี่ก็ถือว่าอยากลองอยากเท่อะไรเงี้ยอ่ะบุหรี่มันก็ไม่หนักเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ คือ มันก็
หลายคนก็อยากลอง
ทุกอย่างมันเป็นผลเสียต่อตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตัวอย่างก็มีให้เห็นเยอะแยะเขาขายบุหรี่เขาก็มีข้างหน้าเขียนไว้แล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างมันให้ผลอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ จริงๆมันก็ ผมก็ไม่ได้พูดยังไงครับก็ เดี๋ยวคือถ้าสูบไปก็เดี๋ยวก็รู้เอง <laughs> มันก็ไม่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็ไม่พูดอะไรมากแล้วกันเราห้ามกันมาเยอะแล้วแล้วก็หาอย่างอื่นทำแล้วกันแล้วก็ลืมๆมันไปเท่านั้นครับ
อ่า
ครับ ครับผม
ก็แล้วอย่าง
ครับ
ไม่ได้
แต่ตอนนี้หนังมันก็ฉาย